ผม สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องใหญ่ชาแนลนะครับผม วันนี้ลุงใหญ่มาหาปลานะครับผม มาหว่านแหนะครับผม <laughs> หว่านแหน้ำแดงนะครับผม มาหว่านแหตามซอกหินซอกเล็กๆ ครับผม น้ำก็นิดเดียวครับผม น้ำมันก็ไม่เยอะนะครับผม แต่น้ำแดงนะครับผม วันนี้ มาดูครับว่าจะหมานไหมครับผม หาหว่านแหหาปลาธรรมชาตินะครับผม ปลาก็ตัวไม่ใหญ่นะครับผม ปลาเล็กนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม หากินกับธรรมชาติครับผม หาปลาเล็กปลาน้อยครับผม อันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมบ้านนะครับผม มาลองแหใหม่นะครับผม แหปลาเล็ก น้ำแห้ง มาแล้วครับผม ปลาเล็กครับผม สามสี่ตัว ได้อยู่นะครับ สามสี่ตัวครับผม นี่ครับผม ตัวปลา ตัวไม่ใหญ่นะครับผม ไปทำห่อหมก มากเลยครับผม ขนาดหน้าฝนนะเนี่ย ปลาก็จะหว่านตรงตามร่องหินนี่แหละครับผม พอได้ไปหมกครับผม ปลาธรรมชาติครับผม เรื่องตามร่องหินนะครับผม มีตัวครับ มีตัว หลุดไปยัง อ๋อ อีกตัวเดียว สองตัว สองตัว สามตัวครับผม <laughs> สี่ตัว มีปลาจาดแล้วก็ปลาปกสองตัวครับผม ดูตัวปลานะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม พอได้อยู่นะครับผม ดูก่อน แต่ไม่รู้ว่ามันจะได้ตัวหรือเปล่า โอ้ ไม่มีเลย ปลาที่ต้องการไม่มีครับผม สองตัวครับผม ปลาเล็กนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ลุ้นดูครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่า ปลาเล็กครับ ปลาเล็กครับผม หากินปลาเล็กครับผม โอ้ นี่หลายตัวอยู่ครับผม สี่ห้าตัวอยู่ ดูครับผม พอได้ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม มีหรือเปล่า โอ้ ไม่มีเลย โอ้ อ๋อ มีอยู่ครับผม หลายตัวอยู่ นี่ครับผม ปลาผมจะให้ดูนะครับผม มันจะอยู่ตามแก่งครับผม สี่ห้าตัว หรือห้าหกตัวเนี่ย เดี๋ยวจะดูตัวปลานะครับผม ว่าเป็นตัวแบบไหน นี่ นี่แหละครับผม ปลาชนิดก็เรียกว่าปลาติดหินนะครับผม นี่ ตัวใหญ่มันก็ประมาณนิ้วมือครับผม อันนี้ก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับผม ปลาชนิดนี้เขาจะเกาะอยู่กับหินนะครับผม ติดหินอยู่เลย นี่ ชนิดนี้ปลาติดหินนะครับผม จะอาศัยอยู่กับก้อนหินนะครับผม อยู่น้ำแก่งน้ำแรงๆนะครับผม ตัวก็จะประมาณนี้นะครับผม ติดมาสี่ห้าตัวครับผม อยู่ตามแก่งตามร่องหินนะครับผม โอ้ย หว่านไม่สวยเลย <laughs> จะได้ตัวไหมน่ะ เอา ติดอีก ติดหินอีก มีสักตัวไหม ไม่มี โอ้ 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 ลื่น เล็กๆเนี่ย ร่องหินเล็กๆ มาดูปลาติดหิน อ๊บ โอ้ติดอีกอ๋อนั่นนั่นนั่นได้แล้วหนึ่งตัว ดูครับผม เข้าร่องหินแต่แล้ว โอ้แห ใหม่นะครับโอ้ออกได้ไหมเนาะ เข้าแล้ว โอ้ ครับ อ๋อได้อีกสองตัวเนี่ย ครับผม ดูนะครับไม่ใช่ปลาชักเกอร์นะครับผมไม่ใช่ลูกปลาชักเกอร์นะ ก้อยอร่อย ครับผมนี่จะเป็นน้ำตกนะครับผม ดูสิครับผมน้ำ <laughs> น้ำแดงปัดเลยครับผม ครับผม ดูครับผม อันนี้ จะเป็นปลาขี้ขมนะครับผม ปลาชนิดนี้ขี้มันจะขมๆนะครับผม จะเป็นปลาหนังนะครับผม สวยงาม มีตัวหรือเปล่า มีตัวไหม โอ้ มีอยู่ครับผม โอ้ มีเยอะอยู่ครับผม ปลาเล็กนะครับผม อ๋อ เอาท่าอยู่ครับผม เอาได้ครับผม นะครับผม โอ้5-6 ตัวอยู่ครับผม ประมาณนี้นะครับผม โอ้ เยอะเหมือนกันครับผมหอย อันนี้เขาเรียกว่าหอยหินนะครับผม ดูตัวแหลมๆนะครับผม แกงก็แกงอร่อยครับผมหอยชนิดนี้เนื้อหอมครับผม ดูครับผมหอยหินนะครับผม ปูมาตัวหนึ่งครับผม ปูหินครับผม ปูชนิดนี้อาจจะตัวใหญ่มากนะครับผม ปูบนภูเขา ตัวเท่า ปูม้าปูทะเลเลยนะครับผม นี่ยังเล็กอยู่นะครับ เห็ดครับผม เห็ดโคนนะครับผมโอ้ยดอกกำลังนั่นเลย ดูครับผม นู่นครับผมดอก ตูมก็มีนะครับผม โอ้โหโชคดีแล้วครับผม เจอเห็ดโคนนะครับผม เก็บกันครับผม ครับผม โอ้ดอกสวยๆเลย นี่แค่นี้ก็ได้แกงแล้ว วันนี้มาทอดแหหว่านแห ได้เห็ดครับผม ดูครับผมเป็นป่าไผ่นะครับผม ดอกบานหมดแล้วครับผม ดอกงามๆครับผม วันนี้ได้ทั้งปลาได้ทั้งเห็ดนะครับผม ตุ่ม จะได้ดอกบานเท่าละ ดูครับผม สวยเลย พอได้นะครับผม ได้แกงแล้วครับผม ข้ามไปฝั่งนู้นจะเป็นพวกเห็ดผึ้งเกิดนะครับผม สมัยอยู่บ้านก็จะมาหาแถวๆนี้นะครับผมเยอะครับผมเห็ดผึ้งเห็ดตับเต่า เนี่ย เดี๋ยวจะลงไปหว่านแหตรงนั้นดู เผื่อได้สักตัวสองตัวครับผม วันนี้ก็ได้ทั้งปลาทั้งเห็ดนะครับผม ครับ น้ำแก่งนี่แหละครับผม อยู่ไหม อยู่ โอ้โห กี่ตัว สี่ตัว ครับผม ได้สี่ตัวครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวครับผม <laughs> ตัวเล็กๆ ก็ได้อยู่นะครับผม ดูตรงนี้ อ๊บ นี่แหละ โอ้ มีไหม มี เล็กเหลือเกิน สองตัว นะครับผม ปลาธรรมชาติ <laughs> ตัวเล็ก นี่แหละหมกอร่อย ก้อยยิ่งอร่อย นี่แหละ รูดมา รูดมา โอ้ นั่น โน่น โอ้ ปลาขาว มีเยอะอยู่ ไปหมดแล้วมั้ง <laughs> อ๊บ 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 โอ้ย ไปหมดแล้ว นี่ปลาจากครับผม ตัวสวยๆ ปลาเล็กกี่ตัว สองตัว วานตรงวัง ดูสิ จะพอมีตัว ตัว โอ้ ล้มก่อนแล้วเนาะ โอ้ ลื่นครับผม หินลื่น โอ้ เลี่ยงไม่ถึงอ่ะ โอ้ย <laughs> โอ้ ไปแล้ว โอ้ พลาดแล้ว โอ้ย นึกว่าจะได้ปลาซะหน่อย ตัวเดียว พลาดแล้ว ตรงปลาใหญ่วังใหญ่ด้วย โอ้ ได้อะไรเลย <laughs> เดินลงไปไม่ได้ ไอ้ลื่น เยอะครับผม เป็น 10 เลยครับผม เป็นปลาติดหินล้วนๆ เลยครับผม หมานครับผม ครับผม วันนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับผม วันนี้มาหาหว่านปลานะครับผม หว่านแหนะครับผม ก็จะได้เห็ด แล้วก็ผักกูดด้วยนะครับผม วันนี้ เห็ดก็ได้แกงอยู่นะครับผม เกือบโลแล้วนะ เห็ด ก็ปลาครับผม ปลาก็ได้เยอะอยู่นะครับผม ปลาเล็ก หมานอยู่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ตามแม่น้ำนะครับผม ก็พอได้นะครับผม ปลาตัวไม่ใหญ่นะครับผม ก็จะไปเป็นห่อหมกใบตองนะครับผม ปลาขาวครับผม ปลาขาว ปลาติดหินนะครับผม ก็ปลาขี้ขมนะครับผม ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับผม ผมก็ขอขอบคุณนะครับผมที่เข้ามารับชมช่องลุงใหญ่ ชาแนลนะครับผม ธรรมชาตินะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามช่องลุงใหญ่ด้วยนะครับผม วันนี้มาหากินตามห้วยตามเขานะครับผม ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ